สวัสดีครับ วันนี้โค้ชเอสเมเจอร์นะครับผม ในคลิปนี้นะฮะจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการแทงไซส์นะฮะพอดีเห็นสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับ ประเด็นที่ผมวันนี้จะเอามาตอบนะครับตอบคำถามในวันนี้นะฮะ คือเขาถามมาว่า ในการแทงไซส์เนี่ย จุดตกขาวเนี่ย จะตกที่เดิมไหมหรือว่า ตกกว้างกว่าเดิมหรือว่าแคบกว่าเดิมนะครับโดยประมาณนะฮะที่ว่าเขาถามมาตอนนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม เหลี่ยมนี้นะฮะผมจะตั้งเอาไว้ที่ เหลี่ยม หนากว่า3/4นะครับผมหนากว่า3/4หน่อยนะฮะ แทงจุด A นะครับวันนี้ผมจะกำหนดจุดในการแทงคือจุด A น้ำหนักกลางนะครับผมแทงไปเนี่ย เหลี่ยมหนา3/4เพราะฉะนั้นมุมออกเนี่ยจะตกประมาณ15องศาจากแนวแทงนะครับจะมาตกที่โซนน้ำเงินนะครับบวกลบไม่เกินลูกนะครับในกรณีที่ลงกลางหลุมนะฮะแต่ถ้าไม่ลงกลางหลุมก็อาจจะมีเคลื่อนไปนิดนึงนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดกลางหลุมแล้วโดยประมาณนะครับขาวก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับในการแทงจุด A เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ฉากแรกผมจะแทงที่จุด A ก่อนนะครับผม ลองดูว่าจุด A จะตก โดยประมาณตรงจุดน้ำเงินหรือเปล่านะฮะเหลี่ยมหนาก็3/4นะครับ เล็งไปที่จุด A ครับ ออกน้ำหนักกลาง นี่ฮะ จุด A พอแทงมาปั๊บ มุมออกก็จะประมาณนี้ จุดตกน้ำเงินนะครับมุมออกก็จะประมาณนี้นะฮะ ครับผมสเต็ปต่อไปคราวนี้แหละครับถึงคำถามและที่ถามผมมาว่าถ้าเราแทงไซส์ขาวจะตกที่เดิมหรือเปล่า เดี๋ยวฉากนี้นะครับ จะเป็นคำตอบนะฮะว่าตกที่เดิมไหม ครับแทงที่จุด A เหมือนเดิมครับไซส์ซ้ายออกมา1หัวคิวครับ จุด A นะครับแทงไซส์ซ้ายมา1หัวคิวครับ นี้ครับ นี่มุมออกเขาจะประมาณนี้1หัวคิว จุดตกก็ตกมาแถวแถวโซนน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ลูกต่อไปครับผมจะไซส์ประมาณ2หัวคิวนะครับน้ำหนักกลางเหมือนเดิมในการแทงจุด A นะครับแต่ว่าไซส์ซ้ายออกมา2หัวคิวนะครับ นี่ครับ จุด A ซ้ายซ้ายออกมา2หัวคิวครับ ขาวจะออกมาประมาณนี้ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ที่ผมทำออกมาก็คงจะตอบปัญหาที่คาใจหลายคนที่ถามเข้ามานะฮะว่าถ้าเราแทง ในการแทง side เนี่ยในแต่ละจุดเนี่ย จุดตกเนี่ย จะตกที่เดิมหรือเปล่าโดยประมาณมุมออกจะออกประมาณเท่าเดิมนะครับที่ผมแทงให้ดูมาแล้วในน้ำหนักกลางนะครับจุด A แล้วก็ side 1หัวคิวแล้วก็2หัวคิวตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ผมแทงไปเนี่ยลงลักษณะลงคือกลางรูขาวก็จะตกประมาณโซนน้ำเงินตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งออกตามฉากนี่คือแทง A นะครับแทง A side ออกมา1หัวคิวแทงจุด A side ออกมา2หัวคิวนะครับเพราะฉะนั้นมุมออกก็จะออกมาตามนี้นะฮะ คือการที่เราแทง side เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการช่วยสร้างมุมขาวในการออกนะครับอย่างสมมุติเราแทง A ธรรมดาเนี่ยมันก็จะตกตรงนี้ถูกต้องไหมฮะคราวนี้ปุ๊บเราแทง side 1หัวคิวมันก็สร้างมุมออกมากว้างออกมาอีกนะฮะ2หัวคิวก็กว้างมาอีกนะฮะแต่สุดท้ายแล้ว แทงน้ำหนักกลางตรงนี้ จุดตกก็มาโซนเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นนะครับการแทง side ไม่ได้ทำให้มุมออกของขาว ไม่ทำให้จุดตกของขาวผิดเพี้ยนนะครับบวกลบ1ลูกนะครับผมในกรณีที่เราแทงไม่กลางรูอาจจะแทงหนาหรือบางกว่าบวกลบไม่เกินลูกนะครับเพราะฉะนั้นจุดตกก็คือจุดตกเดิมนะครับกับการแทงตามจุด control นะครับ โอเคนะครับก็ติดตามผมได้ในYouTube นะครับช่องของโค้ชเอสเมเจอร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ